ครอบครัวของโออิชิครับผม
หมอครับ
ครับก็งานวันนี้นะครับก็เป็นงานเปิดตัวเอ่อเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ของโออิชิ
อืม
Green Tea นะครับกลิ่นข้าวโพดฮอกไกโดนะครับน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นเครื่องดื่มสุขภาพ
อืม
อีกอันหนึ่งเลยที่ดีมากๆ แล้วก็ยินดีแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของโออิชิ
ความรู้สึกแรกเลยพอรู้เลยว่าเราได้เป็นพรีเซนเตอร์เออรู้สึกไงบ้างทั้งสองคน
ตื่นเต้นเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าโออิชิอยู่กับแบบ อยู่กับผมมานานมากตั้งแต่เด็กคือตั้งแต่ตอนที่ ส่งฝาแบบส่งรหัสใต้ฝาเพื่อที่จะลุ้นแบบลุ้นทองลุ้นรถตอนนั้นมันลุ้นรถไงเราก็แบบอุ้ยอยากได้เราก็ตั้งแต่เด็กเลยก็กด ซื้อมาประมาณผมจำได้น่าจะสองสามลังแล้วก็เอามานั่งเปิดทุกฝาแล้วก็กด ตอนนั้นจำได้
เราได้บ้างไหม
ไม่ได้ครับ <laughs> ไม่ได้
กินซื้อต่อไปเออ
สามสามลังนั้นคือเสียไปเลยไม่ได้แต่ว่าเราก็เอามากินอยู่ดีก็คือเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบอยู่คู่คนไทยมานาน
หมอแล้วครับ
ครับ
ได้เป็นพรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์รู้สึกยังไงบ้าง
ครับก็เออเขาเรียกว่า ดีใจมากๆเลย เพราะว่าตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรก
อืม
ครับที่ที่เราสองคนได้มีโอกาสได้เป็น ซึ่ง คือไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าดีใจแล้วก็เอ่อสัญญาว่าจะทำหน้าที่พรีเซนเตอร์ให้ดีที่สุด
อืม
ครับผมใช่
แสดงว่าทุกวันนี้เปิดตู้เย็นมาก็คือมีอยู่ในตู้
หืม
ที่บ้านอยู่แล้ว
อย่าเรียกว่าแค่เปิดตู้เย็น
ยังไง
เป็นลังแบบกองไว้อยู่ที่บ้าน
เออ
เพราะว่าเขาสามารถเก็บได้ในอุณหภูมิปกติด้วย
ซื้อเป็นลัง อ่าใช่
ไม่จำเป็นต้องอยู่ในตู้เย็น
เออ
ใช่แต่ว่าถ้าอยากเขาเรียกว่าอยากแซ่บกว่านี้ก็ต้องใส่ตู้เย็น
เอออ่ะคราวนี้
<laughs>
เรียกว่าทำงานหนัก
อืม
ตัวช่วยในความแบบให้สดความสดชื่นสำหรับเราคืออะไร
ฮะ ใช่เออเรียกว่าเออทุกวันนี้สังคมเราทุกวันนี้เป็นแบบสังคมสุขภาพ
อืม
ถูกต้องไหมถูกต้องโอเค
<laughs>
เพราะฉะนั้นเชื่อเชื่อว่าเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็กำลังหาเขาเรียกว่าเครื่องดื่มดีๆ สักตัวหนึ่งที่ไม่ใช่ว่าแบบเอออยากลดความอ้วนกินแต่น้ำเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเฮ้ย แบบช่วงนี้เรากินเยอะจังเลยเราอยากแบบ diet อะไรอย่างเงี้ยก็เออเขาเรียกว่าชาเขียวโออิชิกรีนทีกลิ่นข้าวโพดฮอกไกโดก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ทำให้คุณเขาเรียกว่าได้รสชาติใหม่ ๆ ของเครื่องดื่มเลย เพราะว่าผมเชื่อว่าเออ น่าจะเป็นเครื่องดื่มตัวแรกมั้งที่เป็นกลิ่นข้าวโพด
ใช่ใช่
อืมซึ่งผมว่าเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่ชอบข้าวโพดเนี่ยน่าจะชอบ อืม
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 เรียกว่าสับ
ของซีซีรู้สึกว่ามันมันดีสำหรับเราสองคนด้วยเพราะว่าคือเราอ่ะค่อนข้างจะคุมคุมน้ำหนักด้วยคุมน้ำตาลด้วยแล้วตัวนี้ product ที่ออกมาโออิชิกรีนทีกลิ่นข้าวโพดฮอกไกโดคือมันมันน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์อ่ะ
อือฮึ
ยังไงเรากินแล้วเราก็รู้สึกแบบอ่ะโล่งใจแล้ววันนี้เหมือนเหมือนอ่ะอาจจะเติมน้ำตาลก็มาเติมอันนี้แทนแต่ว่าไม่ไม่ไม่อ้วนมากใช่
เรียกว่าคุณประโยชน์เยอะ
เยอะ
มาก
ต้อง
ด้วย
แล้วที่สำคัญผมว่าใครอยากแบบดีท็อกซ์
อ่า
แบบช่วงนี้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยท้องผูกจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ขวดนี้มีไฟเบอร์ถึง
ห้าพัน
มีใยอาหารถึง
เท่าไหร่นะ
ห้าพัน
ใยอาหาร
ใช่ปะ
เอาไฟเบอร์ใช่ไหมอันนี้เอาเอาไฟเบอร์ก่อนอ่ะ
ไฟเบอร์ไฟเบอร์ไฟเบอร์ไฟ
อ่ะคุณไปก่อนไฟเบอร์
ไฟเบอร์ห้าพันห้าห้าพันแปดร้อยห้าสิบสอง
ประมาณ
อ่า
ห้าพันแปดร้อยแล้วก็ใยอาหารมีหกกรัมเลยมีถึงหกกรัม
หกกรัม ก็ถือว่าเยอะนะค่อนข้างนี่
ใช่ซึ่งซึ่งถือว่าเป็นเขาเรียกว่า น้อยเครื่องดื่มสมัยนี้น้อยมากที่จะมีใยอาหารดีๆแบบนี้นะครับ
อ่า
ก็ต้องยกนิ้วให้เขาเรียกว่าผู้คิดค้นเลยนะครับ
อืม
สุดๆไปเลย
ครับผม
ฝากถึงแฟนๆหน่อยใครที่ยังไม่ได้
ถูกต้องถูกต้องเพราะว่าเอ่อทุกคนเห็นหน้าผมก็พอรู้อยู่แล้วว่าจะชวนจิมมี่ไปกินหมูกระทะนี่เรียกว่าอย่าชวนเลยดีกว่า
ยากอ่ะ ยากเออ
อ๋อจะชวนเหรอ
เอาไม่รู้จะชวนเหรอชวนไปกินเหรอ
โอเค
อะไรนะครับ กินหมูเรียกว่าดีนะเพราะว่าเออเขาเรียกว่าเหมือนเอ่อคนจีนใช่ไหมที่กินเขาเรียกว่ากินชาคู่กับอาหารอาหารจีนเพื่อที่จะได้แบบเอ่อไล่ไขมันออก
อ่า อ่าอ่า ใช่อ๋อใช่ใช่เคยได้ยินคือเขาบอกว่ามันล้างไขมันด้วย
เคยได้ยินใช่ไหม
อืม
ใช่ซึ่งเรื่องจริงนะบอกตรง ใช่
แต่แต่วิธีกินอยากอยากจะแนะนำคือเราเราแบบเอาแก้วแล้วก็ใส่น้ำแข็งแบบเย็นๆเลยแล้วค่อยเท โออิชิกรีนทีกินข้าวโพดฮอกไกโดแล้วกินแบบตอนแบบท้องว่างๆแล้วกินแล้วแบบมันรู้สึกสบายด้วยกลิ่นด้วยด้วยอะไรมันทำให้เรารู้สึกเออผ่อนคลายด้วยในวันว่างๆของเราหรือว่าวันไม่ไม่ใช่วันว่างของเราก็สามารถกินได้นะหาซื้อกินกันได้ใช่ครับ
ฝากถึงแฟนๆหน่อยเชิญชวนแฟนๆหน่อย
ครับ
ชวนแฟนๆหน่อยค่ะ
แฟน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 
<laughs> อะไรนะไม่ได้ยินแฟน
ชวนแฟนๆหน่อยค่ะ
ไม่ได้
แค่
อ๋อนี่ขายขนาดนี้ยังไม่ได้ชวนอีกเหรอโอ้โห อ่าโอเคครับก็ ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับเอ่อ
โอ้โหทางการเหมือนผู้ใหญ่เลยนะเนี่ย
ถ้าใครยังไม่เคยเขาเรียกว่า ได้ลองนะครับ
อ่า
คุณควรจะต้องไปลองนะครับแค่แบงค์เขียวแบงค์เดียวคุณก็สามารถ
อืม นี่
ซื้อได้แล้วนะครับยี่สิบบาทเท่านั้นผม
ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยเฮีย
ใช่ผมแอบไปเห็นมาโปรโมชั่นว่าไปเลย
สองขวดสองขวดยี่สิบ
เจ็ด
ยี่สิบเจ็ดบาทอ่า
ยี่สิบเจ็ดบาทสองขวดยี่สิบเจ็ดบาท
อ่า
สองแบงค์เขียวยังมีทอน
อืม
อืมสแกน คิว อาร์โค้ดไปไม่รู้สึกเงินกระดิกเลย
นี่
ถูกไหม
ต้องซื้อเป็นลัง <laughs> ต้องซื้อเป็นลัง
ไม่แต่จริงๆมันมีอีกหนึ่งกิจกรรมด้วยนะกิจกรรมที่ชวนแฟนๆเต้นไง
ครับผม อ่า
อ่า
จะให้หนูเต้นตรงนี้เลยเหรอแม่
ไม่ใช่ไงฝากชวนไง
แฟนๆช่วยแบบ cover หน่อย
<laughs> อ๋อ
เออ
นอกจากสดชื่นจากกินโออิชิกินที
ก็ อ่าใน TikTok ก็คือสามารถไปเห็นแบบคลิปที่เราเต้นก็สามารถไป cover กันได้นะครับเดี๋ยวพวกเราสองคนเนี่ยเดี๋ยวตามเข้าไปดูแน่นอน
ครับ
ครับผมยังไงก็เต้นแล้วก็แท็กมาเดี๋ยวผมกับเฮียดูเอง
เออ ใช่ครับ
เออโอเค
<laughs> ครับผม
คราวนี้ตอนใน part gossip บ้าง
อะไรนะ
มา gossip gossip
อ่า gossip อ่า
อ๋อก็สิบ
ว่า
Gossip เหรออุ้ย
gossip ว่า
อุ้ย
เรามีอะไรให้ gossip ไม่มี
อุ้ย มีเหรอจริงเหรออุ้ย
มี
โอ้โหเอาใหญ่เลยนะฝั่งเนี้ย
จริงหรือไม่
จริงหรือไม่
จริงหรือไม่ที่เธอแอบไปวันเกิดเขา แอบไปเซอร์ไพรส์วันเกิดเขา
แอบไป อ๋อไม่คือต้องบอกก่อนคือเราไปคือเฮียเขาก็ไลน์มาบอกว่าเฮ้ยไปทำบุญไปทำบุญด้วยกันตอนเช้า ตื่นกี่โมงรู้ไหม
กี่โมง
ตีสี่ออกจากออกจากอยุธยาเพื่อไปศาลหลักเมืองถูกไหม
ครับ
โอ้โหสุดๆวันนั้นแล้วก็แกก็แบบเออหัวเราก็แบบทำท่าเออ ตอนเย็นไม่แน่ใจนะยังไม่รู้แล้วสักพักก็แบบ
ไม่ไป
เราก็ไปโผล่ไปโผล่ตอนเย็นเพราะว่าที่นั่นมีอาหารให้กินมีอาหารเยอะใช่ไหมเราก็เลยแบบเออไปหา food support กินเราก็เลยหิวเราก็เลย
หิวข้าวเลย
เออ
แวะไปที่นั่นง่ายดีเราเล่นเราเล่นเราวันเกิดเฮียก็แบบสามสิบแล้วไง
ไม่น่าเค้กแหว่งแหว่ง
ปี
สามสิบ
นี่
เออ
ครั้งที่แล้วบอกว่ายังไม่สามสิบแต่ตอนนี้สามสิบแล้วสามสิบแล้วสามสิบเต็ม
ครับ สามสิบแล้วสามสิบแล้วไง
เออ
<laughs> ก็ยังแจ๋วโย ก็ยังแจ๋วโย
สามสิบแล้วแล้วไง
เราให้ของขวัญอะไรเขาคะ
อะไรนะครับ
เราให้ของขวัญอะไร
ชี้เหรอ
โออิชิไงครับ
เอ
โอเค
อ
ให้ออกมาเป็นลัง
ไม่บอกไม่บอกไม่บอกของแบบนี้อยากให้เขาเก็บไว้คนเดียว ของแบบนี้
เฮ้ยแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเขา เอาออกมาเมื่อไหร่เดี๋ยวน่าจะได้เห็นเนาะน่าจะได้เห็นน่าจะ
อะไรนะครับ ใช่
ลืมลืมหรือยังเนี่ยของที่ให้ไป
เฮ้ยลืมได้ไงไม่ลืมผมไม่เคย
โอเค โอเค
นี่
คือตั้งใจเลือกอันนี้โทรไปถามแบบพี่คนนึงบอกว่าเฮ้ยเฮียเขาแบบถูกโฉลกกับสีอะไรเราก็แบบแดงได้ไหมเขียวได้ไหมหรือเหลืองสุดท้ายเราก็แบบอ๋อเอาสีนี้นะก็เลยเลือกให้เขาอ่ะใบว่ามันเป็นสีเขียวแล้วกันเป็นสีเขียว
โอ้ยสีเขียวโออิชิเลยเนาะ
อ่า
ใช่ก็เลยบอกว่าโออิชิไง
เออ
ใบชา แบบเลี่ยมทองเลย
เออ
อืม
เก็บไว้อย่าง
เก็บไว้ตรงไหน <laughs> ฉันไม่เอา
ฮะ
อ๋อแม่จะไปจะไปเอา
ไม่เอา ไม่เอาเออจริงก็เป็นจริงๆทุกๆเกือบทุกๆปีก็คือเราก็จะอยู่ด้วยกันตลอดในวันเกิด
ใช่
อะไรนะครับ
ก็แล้วแต่บางคนอาจจะติด
ไม่ดีไม่ดีจริง
ติด ไม่บางคนอาจจะติดกิจอาจจะไม่ได้ไปเจอกันที่แบบวันเกิดอะไรแบบนี้
ๆอ่าฮะ
อย่างครั้งที่แล้วผมก็มีแฟนมีตก็เลยไม่ได้ไม่ได้เจอกัน
อือฮึ อือฮึ
แต่ว่าก็เขามีจัดงานให้อยู่แล้วไงจัดงานวันเกิดเราก็ได้เจอกัน
อ่าฮะ ใช่ ใช่
แฟนๆทำอะไรให้ไหมฮะ
<laughs> ตาเป็นไรอะตา
ไม่ได้เป็นอะไร
ตาเป็นไร
กำลังแบบโฟกัสอยู่เพราะว่าพี่เขาใส่แมสไงเราก็ต้องแบบ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
แฟนๆทำอะไรไว้ให้แบบพิเศษไหมสำหรับวันเกิดปีนี้ของเรา
อ่าเอาจริงแค่แค่เขามาหาเราก็พิเศษมากแล้วเพราะว่าเออ คือผมปีนี้ผมจัด เป็นวันธรรมดาด้วย แล้วก็ตรงกับวันเกิดตัวเองอะไรเงี้ยครับก็เชื่อว่าหลายๆคนเขาเรียกว่าติดงานอืมเป็นวันถ้าจำไม่ผิดวันพุธ
อืม
ใช่แล้วก็หลายๆคนอ่ะเป็นคือเรามีแฟนคลับเอ่อจากต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ยครับก็หลายๆคนก็บินมาเพื่อที่จะมางานนี้เลยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจมากๆไม่ใช่งานผมงานซีก่อนหน้านี้ก็ก็เหมือนกันอะไรเงี้ยใช่ก็ดีใจมากๆที่เขาแบบยัง
ใช่
support เราอยู่ยังแบบ คือรู้สึกว่ามากขึ้นเรื่อยๆด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยยังรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราดีใจที่เขาอยู่กับเราแล้วก็ไม่ไม่ได้หายไปไหนอะไรเงี้ยครับ
แล้วอย่างหนึ่งอยากบอกแฟนๆแบบอยากให้แบบ แม่ๆทุกคนเลยแบบดูแลสุขภาพด้วยเพราะบางทีแบบมาหาเรามันทั้งเจอฝนเจอรถติดเจอมลภาวะคือแบบเราก็เป็นห่วงแล้วก็เห็นว่าแบบ เออเหมือนลูกๆอ่ะมาออกงานเขาก็แบบอยากมาถ่ายตามแบบอืมเหมือนมาทัศนศึกษาอะไรแบบนี้แล้วก็ เราก็รู้สึกว่าเป็นห่วงเขาเหมือนกันเพราะว่าเวลาแบบเขาโหมมากๆแบบตื่นเช้าเพื่อมาหาเราอะไรแบบนี้ก็อยากจะให้แม่ๆทุกคนนะครับช่วยดูแลตัวเองด้วยนี่ไม่ใช่แค่คุณเป็นห่วงผมผมก็เป็นห่วงคุณเหมือนกัน นั่นแหละครับ
เห็นแอบรู้มาว่าทั้งคู่มีการแบบฝึกซ้อมร้องเพลงเออตั้งใจกับการเรียนร้องเพลงมากๆ
แม่ไปดูมาจากไหน
ใช่ไหมคะ ฉันรู้ฉันรู้
เฮ้ย มีเขามีเขาข้างหลังเลยเหรอมีมี
มียาพิเศษเออ
เหรอ เฮ้ย
อันนี้ Deep Talk นะ
ไม่ก็เลยอยากรู้ไงเห็นว่าแบบทุ่มเทตั้งใจเห็นเคยบอกไว้ใช่ไหมว่าอยากอยากร้องเพลงให้แฟนๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบซุ่มซ้อมเรียนด้วย
<laughs> อ่า
ผมว่าเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าสังคมปัจจุบันนะเราเก่งเก่งอย่างเดียวไม่ได้ เพราะว่าเราจะต้องแบบว่าเรียกว่าได้ได้หลายๆได้หลายๆด้าน
เออ
เออ
ไม่ไม่เพราะว่าก็ก็สารภาพเลยว่าตอนตอนที่เข้ามาแกรมมี่ใหม่ๆไม่ไม่คิดว่าตัวเองจะต้องแบบร้องเพลงเพราะว่าเซ็นมาเป็นนักแสดงถูกไหม
อืม อ่าใช่
เราก็นึกว่าเอ้ยเรามาเป็นนักแสดงแต่ว่าพอสุดท้ายแล้วเรา มันมีงานแบบนี้มาแล้วสุดท้ายมันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นอย่างหนึ่งที่เราจะต้องทำอยู่บ่อยๆเผลอๆบ่อยกว่าแสดงอีกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพัฒนาฝึกฝนไปเรื่อยๆ
อืม
ก็เตรียมมีโปรเจกต์อะไรหรือเปล่า
อืมตอนนี้เหรอไม่แน่ใจอะไม่แน่ใจแต่ว่าแบบคือ
แต่ที่ไม่ต้องรอเลยคอนเสิร์ตกำลังใกล้จะถึงแล้ว
อยาก ฮะ
ต่างประเทศไง
อ๋ออ๋อ อ๋อ
คอนเสิร์ตอะไรเหรอครับ
อันไหนอะเอ้ย
ทัวร์สองคนไง
อ๋ออันนั้นแฟนมีตสิไม่ใช่
อ๋อ แฟนมีตแฟน
เอาแฟน
คอนเสิร์ต
มีต
มีตแฟนมีตแล้วกันโอเค
ตกกระจายหมดเลยแม่ตกกระจาย
เออสอง
<laughs> ตกกระจาย
อ่ะก็เรียกว่าเตรียมมีแฟนมีตต่างประเทศเนาะ
เออ
ใช่ใช่ใช่ครับผม
ผมว่าผมว่าเราสองคนแข่งกันเรียนค่อนข้างเยอะนะ
อย่าเรียกว่าแข่งกันเรียนว่าช่วยกันเรียน
ช่วยกันเรียน จนตอนนี้คุณครูไปซื้อที่ที่ดินแถวน้ำเอ้ยที่ดินแถวริมน้ำได้แล้ว
หึจริงเหรอ ไม่รู้
<laughs> อันนี้หยอกหยอกหยอกล้อเล่นนะครับล้อเล่น
ไม่รู้เลย
อ่ะสุดท้ายอ่ะฝากคอนเสิร์ตเอ้ยฝาก fan meet หน่อยค่ะ fan meet ขนม
เราก็จะเอาให้ได้เลย
fan meet fan meet สุดท้ายแล้วลูก
เอาครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วครับ
เอาเลย
ครับผมก็เอ่อขอฝาก งานของพวกเรา
ครับผม
นะครับในอีกหลาย ๆ งานเลยนะครับ ก็สามารถติดตามได้ทางช่องทางของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ได้เลยนะครับเอ่อมีแฟนมีตที่
ลาตินอเมริกา
ใช่ลาตินอเมริกาครับเอ่อมี แอล เอ
เม็กซิโกบราซิล
เม็กซิโกบราซิลนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีแฟนมีตที่อื่น ๆ อีกนะครับ ก็
ใช่
เอ่อ ติดตามได้ใน จี เอ็ม ที วี ได้เลยนะครับ
ครับผม
นอกเหนือจากนี้พูดไม่ได้แล้วครับ
<laughs>
โอเคค่ะ
ครับผม
เรียบร้อยขอบคุณมาก
อ่า insert insert
ขอบคุณครับขอบคุณ